กูเจ๋งครับ ปีนี้กูเจ๋งอายุเท่าไหร่แล้วครับ
6 ขวบครับ
อ่ะ6 ขวบ แล้วทำไมชู5 นิ้วอ่ะกูเจ๋งตกเลขหรือเปล่า
จะตกเลขได้ไงครับคุณแป้งก๋วยเจ๋งชอบวิชาเลขจะตาย นี่ขนาดถามอะไรนะตอบเป็นตัวเลขตลอดเลยครับ ถ้าคุณแป้งไม่เชื่อนะ ก๋วยเจ๋งครับตาพี่แป้งสวยไหมครับ
10ครับ
ก็เท่ากับว่าตาคุณแป้งสวยเท่ากับ10 คะแนนครับ
จากเต็ม100ใช่ไหมล่ะ
นี่
อุ้ย
ก๋วยเจ๋งครับปากพี่แป้งสวยไหมครับ
6ครับ
ทำไมอ่ะปากพี่แป้งสวยแค่6เองเหรอครับ
น้ำลายหกครับ
อะ
เพราะว่าปากพี่แป้งอ่ะห้อยใช่ไหมล่ะ
เยี่ยมใครนะที่ชอบหัวเราะเยาะปมด้อยคนอื่นนะขอให้สำลักน้ำลายตายทีเถอะสาธุ นั่นเห็นไหมคะคุณเจนคนที่ชอบหัวเราะเยาะปมด้อยคนอื่นเนี่ยนี่เวรกรรมมีจริง นี่แบบ เลิกได้แล้วนายเจนฉันรู้ว่านายแกล้งไม่ได้สำลักจริงๆ
เดี๋ยวคุณแป้งครับผมว่าไอ้เจเนี่ยมันไม่ได้แกล้งแล้วล่ะครับ
หรอนี่เป็นอะไรหรือเปล่า นี่ นี่ขอน้ำขอ
ขอใจผมคืนครับ
คุณแป้งคะ มีลูกศิษย์มาหาค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณแป้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแป้งครับรุ่นนี้ก็รับสอนด้วยเหรอครับเนี่ย
ฉันสอนลูกชายของเขานี่คุณคเชน
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องไอ้ครับ สวัสดีคุณครูยังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกเขามีมารยาทดีกว่าลูกแกอีกว่ะ
โอ้โหถ้าเกิดมีมารยาทจริงอะนะต้องไหว้ลูกฉันด้วย
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะ
ไอ้แมนแกคิดออกก็ยังว่าจัดงานวันเกิดไอ้ก๋วยเจ๋งที่ไหน
ฉันคิดเรียบร้อยแล้ว งานวันเกิดก๋วยเจ๋งทั้งทีนะมันต้องจัดที่บรรยากาศดีๆมีลมเย็นๆแล้วก็มีกลิ่นไอทะเล
โอ้ยเยี่ยมเลย นี่แกจัดงานวันเกิดไอ้เจ๋งที่ทะเลเลยเหรอ
หลังบ้านอาตุ
โอ้โหคุณแมนครับ หลังบ้านอีชันเนี่ยมันกลิ่นไอทะเลตรงไหนอ่ะ
ก่อนนายเยาออกเค็มเหมือนน้ำทะเลเราก็จะได้กลิ่นไอทะเลจากนายเยาไง
โอ้โห ขึ้นเลยโอ้ยขึ้นเลยนี่ไปว่าใครไปว่าเมียที่เคารพรักของพ่อที่พ่อโกรธนะเนี่ยเปล่าอ่ะจะไปจูบปากมันพูดได้ถูกใจดี
เอาละเอาละเอาละทุกคน งานวันเกิดก๋วยเจ๋งจัดที่หลังบ้านอาตุพรุ่งนี้ งานนี้นะมีทั้งอาหาร ทั้งเหล้า ฟรีไม่อั้น แต่พรุ่งนี้อย่าลืมซื้อของมากันเยอะๆนะ
อย่างนี้มันเรียกกินฟรีตรงไหนวะ
นี่รับรองฉันไปแน่และพร้อมที่จะนำเพลงไปขับกล่อมด้วย มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึง
ว่าตัวฉันและเป็นผีตนหนึ่ง
คิดถึงน้องพรานบ้านนา
ตาลีลับตาลีลับเฮ้ย นี่ขนาดว่าแกเป็นผีนะเนี่ยแกยังต่อได้อีกนะเนี่ย
ถึงฉันจะหน้าเหมือนผีอ่ะฉันก็ผีหน้าตาดีเว้ย อี ฉันอยากขี้เล่ฉันอยากขี้เล่
โอ้ยอมเหรียญไม่พอยังอมมุกฉันอีก
เดี๋ยว
พ่อปิ๊กมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะ
ไปทำใครท้องอีกล่ะ
จอยชวนชื่นมั้งจะรับเป็นลูกสะใภ้ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ นี่คืออย่างนี้ทุกคนปิ๊กกับเพื่อนปิ๊กเนี่ยนะตั้งชมรมขึ้นมาใหม่ ปิ๊กก็เลยต้องมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาปิ๊กเลยอยากจะมาถามว่ากิจกรรมของปิ๊กดีไหมอ่ะเลยมาถามพ่อเอ้ย
อะไรวะ
พ่อลุกไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไปตั้งแต่แกอ้าปากแล้ว
โอ้ย โอ้พ่อแล้วพ่อไม่ฟังคำปรึกษาเลยอ่ะ